สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคุณกำลังชมรายการคุยกับเป็ดสุภีนะคะเราพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาดีสี่ทุ่มครึ่งทางช่อง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ นะคะสำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ยเป็นเจ้าพ่อ The Musical นักปั้นมือทองผู้กำกับขาโหดไม่รู้โหดหรือไม่เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะขณะเดียวกันท่านเป็นผู้ทรงอิทธิพลท่านหนึ่งนะคะในวงการบันเทิงเรามาคุยกับคุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณบอยของเรานี่นะคะฉันเห็นมานานละแต่คือรู้จักตั้งแต่สมัยคุณพ่อ
ครับ
ดรอำนวยวีรวรรณนะคะ
ครับ
ทีนี้จู่ๆเอ๊ะ คุณบอยซึ่งเป็นคุณหนูบอยทราบมาว่าเป็นคุณหนูบอยมาก่อนแล้วก็ณวันนี้เนี่ยก็มาเป็นคุณบอยที่น่ารักของเรานะคะเป็นไงบ้างคะเมื่อกี้เห็นบอกว่า ติดคุณไพบูลย์เลยต้องเลย
ครับ ประชุมประชุมเลทมาครับ
เหรอคะแล้วทำไมคะคุณคุณไพบูลย์ให้งานเพิ่มหรือไงคะ
ครับ อ๋อ ก็นิดหน่อยครับ
อ๋อจริงเปล่า
ให้นโยบายนู่นนี่ต่างๆครับ
สงสัยเพราะเป็นว่าเออทราบข่าวมาว่าได้เป็นด็อกเตอร์มั้งก็เลยให้งานเพิ่มด็อกเตอร์ทางด้านอะไรคะ
ทางด้านเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนครับ
อย่างนั้นต่อไปนี้พี่เป็ดไม่เรียกคุณบอยแล้วนะ
ฮะ
พี่ต้องเรียกด็อกเตอร์บอย
โอ้ย
ด็อกเตอร์ถกลเกียรติวีรวรรณให้เหมือนคุณพ่อคุณพ่อก็เป็นด็อกเตอร์อำนวยวีรวรรณ
โอ้ ขนาดนั้น ครับ
นี่อยากทราบว่าตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าคุณบอยเนี่ยไปเรียนที่ต่างประเทศ
ครับ
แต่บอกว่าไม่ได้เรียนวิชาชีพนี้หรือได้เรียนวิชาชีพนี้คะ
เอ่อเรียนทางนี้ครับ เรียนทางด้าน
ค่ะ
Communication กับ Theater นะครับ
ค่ะ
ตอนปริญญาตรีที่
อ๋อค่ะ
Boston College แล้วก็ ไปเรียนปริญญาโทที่ Boston University ทางด้าน
ค่ะ
Broadcasting
อ๋อ
พอกลับมาแล้วทำละครโทรทัศน์นี่มันเหมือนเอาสองปริญญามารวมกัน
ค่ะ อืม คุณบอยเข้ามาในวงการได้อย่างไร
อืมก็ ยื่นใบสมัครครับ
<laughs> จริงป่ะนี่ไปสมัครที่ไหนคะ
ยื่นใบสมัคร ก็ตอนนั้นยังเป็นบริษัท Grammy Entertainment
อืมไม่มีเส้นเลย
อยู่นะครับ อ่าจริงคือคือจะมี
มา
พี่เขยตอนนั้นเขาจะรู้จักกับหนึ่งในผู้บริหาร
ค่ะ
แต่ก็บอกเอ้ยมีน้องจบมา
ค่ะ
แต่ดูตามเนื้อผ้าเลยนะ คือ ยังไงก็ว่ามาไม่ได้
อื มค่ะ
คือแล้วแต่เลยเอาตามความเหมาะสมว่าว่าจะยังไงอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แล้วก็ตอนนั้นก็เลยได้เข้ามา
ค่ะ
สัมภาษณ์ที่ได้ได้สัมภาษณ์ยาวๆเลยก็คือพี่เจือคุณสันติสุขจงจงมั่นคงนะครับ
อ๋อ ค่ะ
สัมภาษณ์ผมอ่าน ดูใบสมัครผมแล้วเห็นว่าเรียนจบมาจากตรงไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
ก็รู้สึกดีแล้วบอกเอ้ยน่าร่วมงานด้วยนะคนอย่างเงี้ย
อืม
แกรมมี่กำลังมองหาอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือสิ่งความประทับใจของของผมที่มีต่อพี่เจือก็คือว่า
ค่ะ
ผมเด็กจบใหม่คนหนึ่งมาแล้วก็มาสมัครงาน
อืม
เขาสัมภาษณ์ผมเนี่ย แทนที่จะเขาจะสัมภาษณ์ผมอยู่ดีๆเขาเล่าความเป็นมาของแกรมมี่
อื
ให้ฟัง
ม
อยู่สองชั่วโมงครึ่ง
อืม
และอยากให้เราไปร่วมงานกับเขา
ค่ะ อืม
เออมัน
ก็แสดงว่าปิ๊ง
มันมันมันแปลกเนาะผมก็เฮ้ยพี่พี่เห็นอะไรผมอ่ะพี่เห็นอะไรในตัวผมอ่ะ
เออแปลกแทนที่เขาจะถาม เออแสดงว่า อืม
ผมก็เด็กจบใหม่คนนึงเลยนะไม่รู้อะไรพี่มี
อืม
กระดาษอยู่ไม่กี่แผ่นตรงเนี้ยไม่เคยเจอกันไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่ว่ามันเหมือนมันอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ที่ที่คุยกันแล้วมัน
อืม ค่ะ อืม มันโดนมาก
ถูกคอ แล้วก็คิดว่าเออเราน่าจะ เอ่อร่วมงานด้วยกันได้
ค่ะก็ตัดสินใจวินาทีนั้นเลย
เออก็ยังมีคิดคิดอยู่ครับเพราะก็ยังมีสมัครอยู่อีกสองสามที่
อ๋อค่ะ
ฮะแต่ว่าคิดไปคิดมาแล้วก็ ตอนนั้น ดูว่าโอเคตัดสินใจว่าแกรมมี่ละกัน
ค่ะ
เพราะว่า คือเราก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรเป็นไง
อืม
เกิดเกิดทำตรงนู้นตรงนี้ไม่ได้เออแกรมมี่ก็ยังมีหลายแผนก
อืมก็ลองดู
<laughs> ลองดู
ใช้เวลาตรงนี้นานไหมคะกว่าจะมาเป็นคุณบอยถกลเกียรติตรงเนี้ย
คือผมว่ามันเป็นเรื่องของของ ของโชคชะตาด้วยนะครับเพราะว่าเอ่อคือตอนนั้นเราก็บอกว่าเราอยากทำโทรทัศน์
อืม ค่ะ
แล้วก็จริงๆเราก็เรียนละครมาแต่เราโหจะให้เราทำละครโทรทัศน์
อืม ค่ะ
จะไหวหรือจะทำเป็นไหมตอนนั้นก็คือเอ๊ะมันยังไงแต่แต่
อืม ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นแกรมมี่ก็เพิ่งมีก็เพิ่งมีเอ่อเพิ่งเริ่มเริ่มละครโทรทัศน์อยู่ นะครับแล้วตอนนั้นพี่เหงายุทธนามุกดาสนิท
ค่ะ
กับพี่วานิชจงกิจอนันต์
อืม
ก็เป็นคนที่ที่คุมทางด้านละครของแกรมมี่ตอนนั้นมีอาทิตย์ละชั่วโมง
อืม อืม
นะครับ ตอนห้าโมงครึ่งตอนช่องเจ็ดของช่องเจ็ดสีนะครับแล้วก็ แต่พี่เหงาก็บอกว่าเนี่ยพี่เป็นเฮดอยู่เนี่ยแต่ตอนนี้พี่อีกอีกไม่กี่เดือนพี่จะต้อง
ค่ะ
ไปทำหนังละ
อืม
พี่ต้องกลับไปทำหนังแล้วขึ้นเหนือไปนานเลยเพราะฉะนั้นจะไม่มีใครมาดูแลตรงนี้
อืม ให้คุณบอย
เออ
ช่วยเสียบแทน
มาตรงนี้มาพี่ครับเดี๋ยวก่อนนะยังไงพี่จะให้เด็กจบใหม่มา
อืม
มามาดูแลละครแทนยุทธนามุกดาสนิทมันพี่พี่ยังไงครับผมไม่เข้าใจ เขาก็บอกไม่เนี่ยเนี่ยน่าจะทำได้อย่างนี้อย่างนี้บอก เหรอครับอ่าผมก็เลยถาม opportunity ต่างๆหาโอกาสต่างๆว่าอ่าผมเสนอเอ่อละครเรื่องใหม่ได้ไหมตอนนั้นตอนนั้นเป็นละครเรื่องคนค้นคน
ค่ะ ค่ะ อืม
มีอยู่ไม่กี่ตอนสิบกว่าตอนแล้วก็
ค่ะ
ผมก็ถามว่าถ้าผมมาทำผมเริ่มละครเรื่องใหม่ได้ไหมอะไรยังไงเนี่ยก็คุยกันไปคุยกันมาก็
อืม ค่ะ
เอ่อก็บอกได้เอาสิเออมีอะไรก็เสนอมา ผมก็เสนอละคร เรื่องหนึ่งซึ่งเอ่อซึ่งเป็นเรื่องแรกของผมที่ที่ทำงานคือเรื่องนางฟ้าสีรุ้ง
อืม
ตอนนั้นก็คือพี่เปิ้ลหัทยาเล่นแล้วก็พี่ปันไพบูลย์เกียรติเขียวแก้วเล่นนะครับเป็นละครเรื่องแรกของเต๋าสมชายเข็มกลัด
อืม ค่ะ อืม อืม เรา cast มาเลย
นะครับ แคสมาครับ
cast เองเลย
ตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะเป็นโปรดิวเซอร์เฉยๆโชคชะตาอีกเหมือนกันเราจะเป็นโปรดิวเซอร์เฉยๆเพราะเราบอกจะให้เราคือเราก็เรียนกำกับมานะ
ค่ะ อืม อืม
แต่โอ้โหอยู่ดีๆเด็กจบใหม่จะให้มากำกับ ละครโทรทัศน์เลย
ค่ะ
ใครจะเชื่อใครจะฟังใครจะอะไรยังไง
ใช่ คือ อืม
แต่พอเอาจริงๆโชคชะตาอีกครับ
แล้ว ค่ะ
ไม่มีผู้กำกับครับ
<laughs> และทำเอง
คือไม่มีผู้กำกับไม่มีติดต่อผู้กำกับไม่ได้
คือเขาเขาปล่อยให้ทำเองเลยโชคชะตา
คือมีติดต่ออยู่คนหนึ่งติดต่ออยู่คนหนึ่งแล้วบอกโอเคจะกำกับสุดท้ายหายไปไม่ไม่มา
ค่ะ โอ้เราเลยต้องรับผิดชอบ
เราก็เลยอ้าวเราเป็นโปรดิวเซอร์เองทุกคนบอกเออลองดูละกัน
ลงเรือ
ลองดูผมว่าอ่ะ
อืม
จริงเหรอ ก็เลยเนี่ยครับก็เลยได้ได้ได้เป็น
อืม
ก็เหมือนกับเป็นเป็นผู้กำกับเรื่องแรกคือนางฟ้าสีรุ้งคือตอนนั้นน่ะเรามีไอเดียอยู่สองเรื่อง
พุ่มกับเรื่องแรก ค่ะ อืม
ตอนนั้นเรามีไอเดียอยู่สองเรื่อง
ค่ะ
เอ่อเรื่องแรกเรื่องหนึ่งที่เราอยากทำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่งเรื่องแรกไอเดียแรกที่ที่คิดว่าอยากทำมากเลยเนี่ย
ค่ะ อืม
ยังไม่ได้ทำ
ค่ะ
เพราะเราเหมือนกับว่า โอ้จะเอาไอเดียที่สุดยอดของเราเนี่ยมาทำกับละครเรื่องแรกของเราเรายังไม่รู้เราทำได้หรือเปล่าเราขอทดลองอะไรไปก่อนเพราะฉะนั้นนางฟ้าสีรุ้งเนี่ยเป็นเป็นเหมือนเป็น
อืมขอทดลอง
second choice
อื มเข้าใจละ
ก็เลยก็เลยก็เลยทำไปแต่ทำสักพักหนึ่งสามสิบกว่าตอนแล้วบอกพี่ครับ ผมไม่อยากทำแล้วเรื่องนี้ผมขอทำอีกเรื่องหนึ่งได้ไหม
อ๋อเขียน <laughs> แล้วเขียนบทเองเลยเปล่าว่าจบเลย
มันเริ่มตันแล้ว อ๋อ อ๋อไม่ไม่ครับก็คุยคุยกันโอ้โห
ก็บอก อ๋อ
ยื้อกันอยู่นานมากเขาบอกว่านางฟ้าสีรุ้งมันดีมากได้รางวงรางวัลเต็มไปหมดโฆษณาขายเต็ม
อืม ค่ะ
คุณแดงสุรางค์เปรมปรีบอกจะเปลี่ยนทำไมบ้าเหรอขายเต็มไปถึงปีหน้าแล้วจะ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 ทำไมทำไมถึงจะเปลี่ยนจะบ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วบอกแต่เราตันแล้วเรามีอีกเรื่องที่เราอยากทำมาก
อืมค่ะ ค่ะ อืม อืม อืม
เขาก็บอกเอามาเสนอที่เรื่องอะไร
ค่ะ
เออเนี่ยครับมันมีพี่น้องกันสามคนนะครับเป็นผู้ชายสามคนคนหนึ่งหัวโบราณคนหนึ่งหัวสมัยใหม่คนหนึ่งวัยรุ่นไม่รู้จะไปทางไหนดี
ค่ะ
ละครอะไรไม่มีนางเอก
อืม
แล้วมันจะขายได้ไหม โอ้โหแบบ ถกกันอยู่นานมากใช้เวลาไฟท์อยู่นานมากจนกระทั่ง มันกลายมาเป็นสามหนุ่มสามมุม
อืมซึ่งสร้างชื่อมาจนณวันนี้ขนาดจบไปแล้ว
ซึ่งนั่นนะครับ ครับ
โหนี่แสดงว่าปั้นคนมาเยอะเลยนะคะ
คือผมว่าไม่ค่อย ชอบคำว่าปั้นนะผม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 
อืม แล้วใช้คำอะไรดี
ผมไม่ไม่มันก็คือการให้โอกาส
สร้าง ให้โอกาส
ผมการการเลือก
ค่ะ
มาร่วมงานด้วย
อืม
แต่เขาก็ต้องมีดีของเขาคือผมบอกคนไม่ใช่ดินน้ำมัน
อืมค่ะ <laughs> เออจริงเนาะ
ไม่ไม่ต้องแบบปั้นขนาดนั้น
วันหลังจะได้ได้ว่าให้โอกาสคนอ่า
คือคือจะให้โอกาสหรือร่วมงานด้วยคือมันเห็นอะไรบางอย่างในในในตัวเขา
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่แต่คือมันเป็นมันเป็นมันเป็นเรื่องตลกมากที่
ค่ะ
คือวันแรกเลยที่ผม ทำการ casting
ค่ะ
ละครเรื่องแรกคือนางฟ้าสีรุ้งเนี่ย
อืม
ผมก็คิดว่าอยากได้เด็กใหม่หรืออะไรต่าง
ค่ะ
แต่วันแรกที่ผมเปิด casting แล้วมีออดิชั่นเนี่ยมี
ค่ะ ค่ะ
เด็กผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาอย่างนี้หน่อยเนี่ยหน้าตาบ้องแบ้วมากว่ายังไงอ้าวเขาชื่ออะไรครับชื่อมอสครับ
ค่ะ อืม
มอสปฏิภาณที่
อืม
เป็นคนแรกที่เดินเข้ามาออดิชั่นกับละครเรื่องแรกผมคือนางฟ้าสีรุ้งแล้วเราก็แบบว่าเฮ้ยทำไม
เขาแบ๊วแบ๊ว เขากล้าด้วย
เขาใครเนี่ยทำไมเด็กคนนี้ทำไมมันเล่นดีอย่างนี้โอ้โหไม่เคยทำงานประเทศไทย
อื
โอ้ยประเทศไทยมี
ม
talent ดีๆมากๆขืนาดคนแรกก็มาวินไปแล้ว
อ ม ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับไปผ่านไปผ่านไป
อืมค่ะ
คนที่ปรากฏคนที่สองคนที่สามคนที่สี่จนกระทั่งคนที่แบบสามสิบสี่สิบทำไมมันไม่ดีแทบคนแรกเลยมันไม่ไม่ติดฝุ่นคนแรกเลย
อืม
หารู้ไหมว่าคนแรกที่เจอนั่นคือเพชรแล้ว
อืม
แล้วก็คิดว่ายังไงจะเอาเล่นนางฟ้าสีรุ้งแต่ปรากฏตอนนั้นเขาติดเรียน
อ๋อยังเด็กอยู่
เขาติดเรียนแล้วเขาก็เขาก็แล้วเราไม่ได้ถ่ายเสาร์อาทิตย์
ค่ะ อืม
เขาก็เลยแบบ ไม่ได้ขอไม่เล่น
ไม่มีโอกาสอืม
จนวันที่เราทำสามหนุ่มสามมุม
ค่ะ
เราเราคิดมาตลอดเลยไอ้ น้องคนเล็กเนี่ยยังไงต้องเป็นไอ้เจ้ามอสปฏิภาณคนเนี้ยที่เราเห็น
อืม
วันแรกที่เราเคยออดิชั่นเพราะฉะนั้นคนนี้เขามาวินเลยเขาเขาตั้งเขาไว้แล้วว่าแบบแล้วตอนนั้นเขาก็เริ่มที่จะแบบว่าถ่ายบงถ่ายแบบ
อืม แบบเลย อ่าค่ะ
อะไรต่างๆแล้วก็เห็นตามปกหนังสือวัยรุ่น
ค่ะ
สมัยนั้นอะไรเงี้ยบอกเออเจ้านี่แหละเจ้านี่แหละ
คนนี้ใช่อืม
มันใช่มันใช่กับน้องคนสุดท้องมาก
อืม
เนี่ยครับก็ก็คือก็คือ ก็เลยเป็นเรื่องที่แปลกมากว่าอยู่ดีๆวันแรกครั้งแรกออดิชั่นก็เจอมอสปฏิภาณ
ก็ปิ๊งเลย ก็ถือว่าดวงเนาะ
ดวงดวง
ได้เจอคนเอ๊ะแต่พี่บอยพี่บอยบอกว่าเมื่อกี้บอกว่าตอนเด็กๆอ่ะพี่บอยเป็นคนชอบแสดงด้วยซ้ำ
ครับ
แล้วจู่ๆพี่บอยไม่แสดงเองไม่เป็นนักแสดงมากลายเป็นผู้อยู่เบื้องหลังมาเป็นผู้กำกับเออแล้วทำไมไม่ผลักดันตัวเองให้โอกาสตัวเองบ้าง
อ่า